นะ หมูโดนน้ำร้อนลวก โอ้ย อะไรวันทอง วันทอง ใครโดนน้ำร้อนลวกก็วันทอง นะ อ่ะนิทานนะครับนิทานนะครับเอาเป็นว่าเป็นเพียงแค่นิทานนะครับนะ เอาเป็นเพียงแค่ว่าเป็นเพียงแค่นิทานเนาะ เป็นเพียงแค่เรื่องสมมุตินะครับอืม อีวันทองนะอีดำวันทองนะครับออกมาขึ้นหัวข้อในนิทานเรื่องนี้ว่า ไอ้อ้วนนะครับถูกน้ำร้อนลวกนะครับ ไอ้อ้วนแค่ถูกน้ำร้อนลวกนะครับแต่อีกไม่นานนะครับอีดำนะครับจะถูกน้ำกรดสาด <laughs> นะครับอีกไม่นานครับเดี๋ยวอีดำนะครับจะถูกน้ำกรดสาดนะครับนะเออปล่อยให้มันพูดไปก่อนครับนะพี่เดียดินแดงนะครับพี่ <laughs> เดียดินแดง นี่ยังรอนี่ นะไอ้อ้วนถูกน้ำร้อนลวกนะครับเดี๋ยวรอดูครับนะก็จะมีคนถูกน้ำกรดสาดนะครับ เร็วๆนี้น้ำร้อนมันแค่พองนะครับแต่ว่าน้ำกรดเนี่ยนะครับมันแรงกว่าน้ำร้อนนะครับอีอีดำ พูดอะไรนี่มึงนี่แบบโอ้โห นะครับนะ ออกมาขึ้นหัวข้อแค้นใช่ไหมล่ะช้ำใจใช่ไหมล่ะ ที่จะโดนสองคดีดิ้นใหญ่เลยใช่ไหมล่ะ ฮะ ดิ้นใหญ่เลยแค้นแค้นใช่ไหมล่ะ นิทานนะครับนี่ครับนิทานเนาะ อ่ะดำวันทองทำอะไรพี่ไม่ได้หรอก เพราะพี่มียันกันผี <laughs> นะ ดำวันทองทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกเพราะพี่อ่ะ มียันกันผี นะจะบอกไว้ให้ นะครับ ว่าพี่เนี่ยมียันกันผี ดำวันทองเนี่ยทำอะไรพี่ไม่ได้หรอกนะครับฝากไว้คิดนะครับ นะ จะพูดจะจะอะไรก็ นะ ไม่ต้องดิ้นสิทำไมอ่ะ ทำไมอ่ะ ฮะ เพราะฉะนั้นทีครับวันนี้นะทีครับนะเราก็ได้เห็นอาการของคนดิ้นนะครับนะ ออกมาว่าไอ้หมูอ้วนนะครับนะถูกน้ำร้อนลวกแต่อีวันทองเนี่ย อีกไม่นานครับจะต้องถูกน้ำกรดสาดเพราะว่าทำวีรกรรมไว้เยอะนะครับคนเราสิครับ มันทำวีรกรรมอะไรไว้เยอะแยะไปหมดเลยนะครับนะวีรกรรมที่มันทำนี่แต่ละอย่างนี้แบบ คนดีๆเขาไม่ทำอ่ะ ใช่ปะ เออ วีรกรรมแต่ละอย่างนี่คือคนดีๆเขาไม่ทำอ่ะ นะครับทุกท่าน เพราะฉะนั้นที่ครับวันนี้นะครับอาการของอินเดียดิ้นหนักผมดูแล้วนะ ค่อนข้างที่จะหนัก นะครับ เป็นมากเลยอ่ะผมดูทรงแล้วน่าจะเป็นมากก็ต้องปล่อยมันไปสิครับนะคนประเภทนี้ครับมันยิ่ง ใกล้วันที่สิบสามเข้ามามันก็ยิ่งเพี้ยนนะครับนะ โดนนิทานเรื่องหนึ่งล้านเข้าไปอีดำดิ้นนะครับอีวันทองดิ้น นะครับเรื่องหนึ่งล้านไม่ว่านะครับเจอนิทานเรื่องอ่า สองคดีไปอีกโอตายแล้วไปใหญ่แล้ว นะผมบอกเลยว่าไปใหญ่แล้ว นะ ค่อนข้างที่จะเป็นอาม่ากันเนี่ยดูทรงแล้ว ใครก็ได้ครับฝากถึงผู้ใหญ่บ้านผู้นำชุมชนนะครับ ไปดูลูกบ้านท่านด่วนครับเพราะว่าลูกบ้านท่านเนี่ยครับตอนนี้มี อาการที่ค่อนข้างที่จะไม่ปกตินะครับก็ฝากถึงผู้นำชุมชนนะครับ ผู้ใหญ่บ้านนะครับทุกคนนะครับไปดูลูกบ้านท่านด้วยตอนนี้นะครับนะ มีอาการคลุ้มคลั่งนะครับนะ อย่างหนักเลยนะครับกลัวว่าจะผูกคอตุยนะครับไปก่อน ครับใครท่านใดที่อยู่ใกล้เคียงนะครับนะผู้ใหญ่บ้านผู้ช่วยผู้ใหญ่บ้านนะครับนะเอ่อออกมาด่วนเลยนะครับนะออกมาดูหน่อย นะครับตอนนี้ก็ เปิดเพลงลั่นบ้านแล้วก็นะครับนะ เครียดนะครับเนื่องจากจะโดนคดีฟาร์มสองคดีฟาร์มก็เครียด ก็เข้าใจแหละนะครับว่าคนมัน มีอาการดิ้นแล้วก็คงจะรู้ข่าวมาว่า ในคดี ที่ดาวอังคารนะครับ ยกอก ยกอก ก็เลยมีอาการที่ค่อนข้างที่จะดิ้นนะครับก็ปล่อยให้มันดิ้นไปทุกท่าน คนนะครับเนี่ยมันเห็นธาตุแท้ตอนนี้แหละเข้าใจปะ อาการอะมันเห็น มันเห็นกันตอนนี้ได้สิครับนะอาการอะเข้าใจปะเออ คนเรามันจะมีอาการนะครับช่วงใกล้ๆนะครับนะอย่างที่อดีตผบตรได้ ได้กล่าวไว้นะสิครับได้กล่าวไว้ นะครับได้กล่าวไว้ก็ตามนั้นทุกท่านครับนะตามนั้นนะครับทุกที นะครับกูอะ แค่ถูกน้ำร้อนลวกเข้าใจปะแต่มึงอะน้ำกรดจะสาดเอา เข้าใจปะ นะครับ อืม ไปสิครับเราเดินทางไปทำภารกิจ การต่อนะครับเพื่อน้องดำของเรา นะครับไปทำภารกิจเพื่อน้องดำของเรา โดยตรงเร็วนี้นะ นะครับไปสิครับเดินทางไปพบทนายกันนะครับนะ เดินทางไปพบทนายนะครับเนาะเออ อืม ก็ ไม่อยากพูดเยอะทุกท่านนะครับนะ เจ็บนี้อีกนานนะครับดำบอกไว้ดำได้กล่าวไว้ อีดำวันทองได้กล่าวไว้ว่าเจ็บนี้อีกนานนะครับ <laughs> ดำวันทอง ดำวันทอง ไม่ต้องแค้นนะ ไม่ต้องเครียด อืมได้ข่าวว่าตั้งชื่อหมาเป็นชื่อลูกกูนี่ นะ ได้ข่าวว่าตั้งชื่อหมาเป็นลูกกูดิเออโอเค รู้เรื่อง เห็นไหมครับสันดานคนมันดิ้นเห็นไหมครับ ตั้งชื่อหมาเป็นชื่อนนจุนเลยนะสิครับเป็นไงครับทุกท่านนะ เป็นไงครับ <laughs> ผมแม่งเหมือนเด็กอ่ะผมดูแล้วมันเหมือนเด็กเนี่ยสิครับมันเหมือนมันไม่โตอ่ะทุกท่าน ดูทรงแล้วเหมือนไม่โต นะครับอืม นะครับ ดูแล้วเหมือนมันไม่โตเลยนะครับไม่โตเลยแม้แต่นิดเดียว คือมันก็จะเอาคืนประมาณนี้แหละนะ หรือตั้งชื่อหมาเป็นไอ้จอนบ้างอะไรบ้างนะ ตั้งชื่อหมาเป็น ลูกผมบ้างนะครับนะเออ มึงไม่ตั้งชื่อหมาเป็นชื่อกูเลยอ่ะ จริงป่ะคือตอนนี้ทำอะไรไม่ได้แล้วนิสัยสันดานมันออกมาครับนะ นะครับนิสัยสันดานมันออกมานะครับก็ นิสัยเหมือน เหมือนแม่มันนะครับนะอีแม่นอกไส้ครับที่อยู่ฝรั่งเศสนะครับนะ เล่นพ่อไม่ได้ก็ไปเล่นลูกนะไปเอาชื่อลูกมาเล่นขึ้นหัวข้อ นะครับอีสัตว์นะครับอีสองตัวนี้นิสัยสันดานพอๆกันส่วนอีดำมันทองก็ อ่าตั้งชื่อหมาเป็นชื่อนนจุนอ่าโอเคนะครับไม่เป็นไร นะครับไม่เป็นไรก็ว่าไป นะครับนี่คือสันดานมันทำให้เราเห็นอะไรสันดานอะไรมากมาย นะครับ <laughs> มันทำอะไรผมไม่ได้นะทุกท่านมันก็คงจะแค้นแหละเพราะว่ามันรู้ตัวนะครับว่ามันจะโดนคดี มันเข้ามากดติดตามคลิปช่องผมประจำอีวันทองตัวนี้นะอีดอกทองตัวนี้นะอีลูกช้างนะนะนะ นะครับนะมันก็ดูช่องผมประจำแหละเออดูแล้วเป็นไงอาจจะบ้าก่อน มากดติดตามช่องผมนะมันมันประกาศลั่นว่ามันกดติดตามช่องผมนะ เออ เนี่ยมันกดติดตามช่องกูไม่กี่วันนี่มึงจะบ้าแล้วนะครับสิครับรับไม่ได้ <laughs> นะ มันบอกว่ามันจะมากดติดตามช่องผมนะมันคงกดติดตามมาแหละแล้วมันก็คงจะเห็นอะไรแหละในช่องผมผมเพราะผมเล่านิทานไง ใช่ปะเอออีเวนนะครับนะ นะ ดูนิสัยสันดานนะครับนะ ตั้งชื่อหมาเป็นนนจุนก็ เอฟ ซี ก็พิจารณากันเองนะครับ เอฟ ซี ก็พิจารณาเองว่านิสัยสันดานของอีพวกนี้เป็นยังไง นะ ขอประณามไปพวกนี้เนาะทุกท่านนะครับ เออขอประณามพวกนี้นะ มันดิ้นเรื่องไฟช็อตไงก็บอกแล้วไฟช็อตในนิทานเรื่องนี้นะครับน้องสะดุ้งเนี่ยมันเห็น อ่าน้องสะดุ้งเนี่ยมันรู้เรื่องทุกอย่างเข้าใจป่ะเออน้องสะดุ้งในนิทานเรื่องนี้มันเห็นทุกอย่าง เออนะครับนะ อีดำวันทองเนี่ยก็เลยปกปิดนะปกปิดเออความชั่วของ น้องสะดุ้งในนิทานเรื่องนี้เข้าใจป่ะเออแล้วก็โยนขี้ให้คนอื่น เข้าใจป่ะเออแค่นั้นครับมันก็เลยดิ้นธรรมดาครับโอเคดูเรื่องเบื้องราว นะครับอย่าดิ้นเยอะสิลูก เข้าใจป่ะ นะโอเคที่ครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับเนาะ นิทานนะ